สวัสดีครับผมก็พบกับช่อง NUISPEEDBIKE มาครั้งที่สองกันเลยต่อเนื่องให้วันนี้นะครับ ก็ยังอยู่กับ ซี บี สี่ร้อย ก็เดี๋ยวมันเป็นรถปี เก้าสี่ เหมือนกัน เหมือนตัวเมื่อกี้ของแต่งก็คล้ายๆกันสีทำลายเทค ท่อเป็นท่อ Japan ท่อนอกเลยนะครับ ก็โช้คโชว่าปรับระดับโซ่สเตอร์ใหม่หน้าหลังเลย ยางดอกเต็มสี่ล้อผมทำใหม่แล้วก็มี balance โช้ค สายถักแต่ง ปลอกแฮนด์แต่ง ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ทั้งคัน สีเครื่องผมเก็บให้ แล้วก็ท่อน้ำเป็นท่อน้ำแต่งหมดเลย คือผมทำไปเยอะมากคันนี้นะ แต่ลูกค้าไม่รับรถเลื่อนเลยผมแล้วเลื่อนอีก นี่แหละครับ ต้องเห็นใจคนทำมาหากินด้วยนะครับ ไม่ใช่สั่งเขาทำนู่นทำนี่แล้วไม่รับรถเนี่ย ผมแย่เลยแบบเนี้ย อ่า เสียงเครื่อง เครื่องนิ่มๆพอๆกับคันเมื่อกี้เลยนะโอ้เสียงสะใจกว่าคันเมื่อกี้อีก อ่ะดูดูรอบเดินเบา นี่แชะเดียวติด หลายคนบอกว่า ซี บี บิดไม่ติดมือเนี่ยมาดูคันนี้นะนี่ติดมือไหมทีเนี้ยอย่าถามว่ารถวิ่งได้เท่าไหร่เอาไปวิ่งเองนะครับ ผมไม่กล้าวิ่งกลัวตายครับ โอเค ราคาเท่าไหร่คันนี้สี่หมื่นสองป่ะสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอาไปเลย ผมไม่เก็บแล้วคันนี้ ขายพร้อมจบมาเลย รถโคตรสมบูรณ์ผมทำไปเยอะคันนี้ขาดทุนนะ <laughs> ขายราคาเนี้ยขาดทุนแน่นอน แต่มันขายสูงกว่านี้ไม่ได้สำหรับคนงบน้อย รถผมเนี่ย ราคามันจะอยู่ประมาณนี้ เพราะการเก็บงานนะครับ มันเก็บไปเยอะ ไอ้ที่เขาบอกว่า สองหมื่นกว่าบาท สามหมื่นกว่า โอ้ยคุณไปซื้อเลยผม ไปซื้อไปซื้อมาวัดกันเลย คุณซื้อมาคุณทำอีก เดี๋ยวโดนเจอช่าง กดอีกเรียบร้อยโดนวางงานอีกสองหมื่นสามหมื่นไม่จบนะ ผมบอกเลย ถ้าเจอเนี่ยแค่ล้างคาบูเนี่ยช่างทั่วไปเนี่ยเขาก็เอาคุณแล้วนะครับ แต่สำหรับผมไม่นะครับ บอกซ่อมกับผมเนี่ย ผมจะซ่อมตามอาการ เสียจุดไหนจะแจ้งเลยไม่ใช่เหมารวมนะครับ คือไม่มีหมกเม็ดลูกค้าแน่นอน ก็คันนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ใครพร้อมจบมาเลย รับแลกรับเทิร์น เอาไปขี่หล่อๆคันนี้สีสวยด้วย ก็ประมาณนี้คันนี้ยังไงก็ฝากติดตามช่องหนุ่ยสปีดไบค์ด้วยนะครับ Super Four Thailand เรา บิ๊กไบค์เก่าเมืองสุรินทร์นะครับ มีทั้งใหม่ทั้งเก่าจัดไฟแนนซ์ปิดไฟแนนซ์รับซื้อหมด ขายขายมาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ